คุณผู้ชมคะการคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องสงสัยภายใต้กฎหมายพิเศษนะคะเป็นกฎหมายพิเศษที่ใช้บังคับในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงในไทยมีสิทธิ์ใดบ้างนะคะติดตามได้ในสามนาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
การคุ้มครองสิทธิผู้ต้องสงสัยตาม กฎหมายที่กฎหมายพิเศษที่ใช้บังคับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับมิใช่ผู้ต้องหานะครับแต่เป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเนี่ยเขามีเหตุอันควรสงสัยเช่นสงสัยในเรื่องของฝ่าฝืนกฎหมายหรือว่าฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายทหารเนี่ยครับก็มีอำนาจที่จะเชิญตัวมากักไว้หรือควบคุมไว้เพื่อเหตุผลสองประการนะครับประการที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อสอบถามประการที่สองก็คือว่าเพื่อจำเป็นในทางราชการทหารทั้งนี้คุมตัวไว้ไม่เกินเจ็ดวันนะครับตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพระพุทธศักราชสองสี่ห้าเจ็ดนะครับ มาตราสิบห้าทวินะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจจับกุมควบคุมบุคคลผู้ต้องสงสัยตามสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นครับมีการก่อการร้ายโดยอาศัยอำนาจของศาล ซึ่งศาลจะออกหมายจับและหมายควบคุมตัวตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมาตราสิบเอ็ดอนุมาตราหนึ่งและ มาตราสิบสอง หรือที่เรียกว่าหมายฉชนะครับ ให้จับกุมและควบคุมไว้ได้ไม่เกินเจ็ดวันแต่อาจจะร้องขอขยายระยะเวลาการควบคุมได้คราวละไม่เกินเจ็ดวันนะครับรวมทั้งสิ้นแล้วไม่เกินสามสิบวันหากพ้นจากนี้นะครับก็จะต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ ผู้ต้องสงสัยนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับการถ่วงดุลอำนาจโดยศาลก็คือถ่วงดุลในลักษณะการออกหมายจับและการหมายควบคุมตัวตลอดจนมีสิทธิ์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดก็คือสิทธิมนุษยชนนั่นเองนะครับซึ่งย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญนะครับผู้ต้องสงสัย มีสิทธิ์ได้รับปฏิบัติอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และปราศจากการกระทำทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือกระทำให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยสูญหายอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการรับตัวเข้าสู่การกักตัวขั้นตอนกรรมาวิธีและขั้นตอนยุติการกักตัวนะครับปัจจุบันนะครับมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาคุ้มครองสิทธิและป้องกันและปราบปรามการกระทำละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อคุ้มครองสิทธิหลายประการเช่นนะครับกำหนดเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการกระทำทรมานการกระทำโหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับหรือกระทำให้บุคคลสูญหายกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยบันทึกภาพและเสียงขณะจับกุมและควบคุมตัวและแจ้งการควบคุมนั้นไปยังพนักงานอัยการและนายอำเภอกรณีมีเหตุสงสัยมีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้ศาลมีคำสั่งยุติการกระทำเช่นว่านั้นได้รวมถึงนะครับได้รับการเยียวยาเบื้องต้นนะครับจากการกระทำละเมิดตลอดจนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการควบคุมตัวได้กำหนดให้พนักงานอัยการเนี่ยครับ เป็นพนักงานสอบสวนเขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการในกรณีที่พนักงานสอบสวนฝ่ายอื่นทำการสอบสวนก็ให้พนักงานอัยการเข้าตรวจสอบและกำกับได้ทันที ตลอดจนมีสิทธิ์ได้รับทราบในโอกาสแรกสิทธิ์เรื่องของเรียกค่าสินไหมทดแทนหรือได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับอีกทั้งสามารถที่จะร้องขอให้พนักงานอัยการนะครับเรียกค่าสินไหมทดแทนแทนผู้เสียหายได้อีกด้วย